สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับ Crypto Clinic อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะอยู่ในซีรีส์ที่ชื่อว่า Exchange Feature Review นะคะ กวางก็จะพาไปดูว่าฟีเจอร์ต่างๆที่อยู่ใน Exchange เนี่ยมีอะไรที่เรายังไม่เคยเห็นไม่เคยดูกันบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราบ้างค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ กวางก็จะพาไปดู Web3 Wallet ของ Exchange Binance ค่ะ ซึ่งเพิ่งมีข่าวออกมาเองเนาะ เดี๋ยวกวางจะมาทดลองใช้ให้ดู มีไปดูมาบ้างแล้ว คือหน้าตาเนี่ยน่าใช้มากๆ ไปดูกันค่ะในคลิปนี้ว่าใช้ยังไง แล้วก็ใช้งานง่ายหรือยากยังไง เดี๋ยวมารีวิวกันค่ะ
โอเค เราก็เข้าไปที่ Exchange Binance ตามปกติเลยนะคะ ตามที่เราเข้าเลย แล้วทีนี้ค่ะไปที่ตัว Wallet แล้วข้างบนนะคะ ก็จะมี Web3 ทีนี้เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะคะ ให้เราทำการ Create Wallet ค่ะโอเครอแป๊บนึงนะโอเคแป๊บเดียว Create Wallet เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้ข้างล่างเนี่ยก็จะมี Swap นะคะ แล้วก็ Discover เดี๋ยวจะให้ดูDiscover ก็จะมีเหมือนทำให้เราเนี่ยสามารถใช้กระเป๋าได้เหมือนใช้ MetaMask เลยนะคะ โดยที่อยู่ใน Binance ฟีเจอร์นี้นะคะก็จะเหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบไม่อยากจำ Seed Phrase แล้วก็คือมันใช้ง่ายไม่ต้องสลับแอปไปมาด้วยนะคะ อย่างที่กวางลองเปิดดูอย่างเงี้ย สมมุติเราจะเข้า PancakeSwap อย่างที่เห็นนะคะ มันจะไม่เหมือนเวลาเราใช้ MetaMask ในมือถือเนี่ย มันจะค่อนข้างเด้งหน้าต่างเหมือนเว็บไซต์ แต่อันเนี้ยนะคะ มันจะอยู่ในหน้าต่างเดียวกันเลยอะ มันดูใช้ง่ายอะ
Wow.
เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยก็เชื่อมเลย แค่นี้ Create เสร็จแล้ว ไม่ต้องจำ Seed Phrase ไม่ต้องจดอะไรเลยนะคะ ใช้ได้เลย ทำให้เราสามารถใช้ DeFi CeFi ได้ง่ายขึ้นนะคะ ในส่วนของฟีเจอร์ Swap นะคะ เราก็เลือกตรงกลางได้เลยข้างล่างนี้นะ ทีนี้เราก็เลือกเหรียญอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก แล้วเราก็เลือก เหรียญได้ เลือกเชนได้ด้วย โคนมันเวอร์มาก มันดูดีมากเลยอะ หน้าตาทุกอย่างดูแบบใช้ค่อนข้างง่ายนะคะ ในส่วนของ Discover ก็จะมีเยอะแยะมากมาย DApp ก็มีอะไรบ้าง เนี่ย All Network เราก็เลือก Network ได้ด้วยนะคะ Optimism มีอะไรบ้าง Arbitrum เนี่ยเราก็เลือกได้เลย อย่างนี้เลย อุ๊ย ในส่วนของ NFT ก็มีด้วยนะคะ เนี่ย เขาทำหน้าตามาแบบใช้ง่ายจริงๆ แล้วก็ข้างล่างก็มีไกด์นะคะว่า how to use ใช้ยังไง ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ หลายๆคนก็น่าจะมีไกด์แล้วเนาะว่ามันใช้ยังไง หน้าตามันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยค่ะใช้ MetaMask อยู่แล้วบอกเลยว่าตัวนี้คือสบายมากๆ โดยเฉพาะในมือถือนะคะ ที่หน้าตามันจะค่อนข้างใช้ง่ายเลย ในคอมกวางยังไม่ได้ลองนะ แต่อันนี้คือดูดีมากดูดีมากนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ลองใช้ Web3 Wallet ของทาง Binance นะคะกันดูเนาะว่าใช้ง่ายไหมใครชอบแบบไหนมากกว่ากันแบบไหนปลอดภัยกว่าเนี่ยก็ไปเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะคะอันนี้กวางก็มาลองใช้ให้ดูว่าหน้าตามันดูดีสวยงามอยู่เนาะนะคะเป็นตัวเลือกหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะกวางฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Enter to Start ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย